แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ 3 กรกฎาคม 2566 เราจะมาอัปเดตความคืบหน้าจากประกันสังคมสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 นะคะ สามารถสมัครออนไลน์ผ่าน e-Service ได้ด้วยตนเองกับ 5 ขั้นตอนง่ายๆนะคะ เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะสำนักงานประกันสังคมโพสต์ตอบไขข้อสงสัย จากสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน ถามนะคะ ผู้ประกันตนมาตรา 39 สมัครออนไลน์ได้หรือไม่คำตอบนะคะ สมัครออนไลน์ได้ผ่านระบบ e-Service มาดู 5 ขั้นตอนขึ้นทะเบียน e-Service ได้ด้วยตนเองนะคะ โดยผู้ประกันตนสามารถขึ้นทะเบียน e-Service ได้ด้วยตนเอง 5 ขั้นตอนง่ายๆ ทาง www.sso.go.th โดยการ 1 สมัครใช้งานระบบสมาชิกผู้ประกันตน ล็อกอินเพื่อเข้าระบบนะคะ หากผู้สมัครไม่มี username และ password เนื่องจากยังไม่ได้สมัครใช้งานระบบสมาชิกผู้ประกันตน ท่านจะต้องทำการสมัครใช้งานระบบก่อนนะคะ 2. เลือกหัวข้อสมัครมาตรา 39 เพื่อเข้าสู่หน้าจอระบบสมัคร 3. ตรวจสอบคุณสมบัติผู้สมัครทำการอ่านข้อตกลงและเงื่อนไขครบทุกข้อโดยละเอียดนะคะ จากนั้นใส่เครื่องหมายถูกหน้าข้อความ ข้าพเจ้าเข้าใจและยอมรับข้อตกลงข้างต้น และกดเลือกยอมรับข้อตกลง 4. กรอกใบสมัครให้ครบถ้วน เมื่อผู้สมัครกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดทำเครื่องหมายหน้าข้อความ ข้าพเจ้าขอรับรองว่าข้อความข้างต้นเป็นความจริงทุกประการ จากนั้นเลือกบันทึก จากนั้นตรวจสอบข้อมูลที่ระบบบันทึกแล้วพบว่าข้อมูลถูกต้องแล้วเลือก ยืนยันการสมัครนะคะ 5. รอรับผลการอนุมัติเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 39 ทางระบบ e-Service ภายใน 2-4 วันทำการนะคะ ทีนี้เราก็มาดูช่องทางการชำระเงินสมทบ หลังอนุมัติชำระเงินสมทบงวดแรกได้เลยนะคะ 1. ชำระที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่จังหวัดสาขา พร้อมด้วยบัตรประจำตัวประชาชน 2. จ่ายด้วยเงินสดที่เคาน์เตอร์ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดนะคะ เคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทย เคาน์เตอร์ไปรษณีย์ทุกสาขาทั่วไทย จ่ายผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสเซเว่นอีเลฟเว่นจ่ายผ่านเคาน์เตอร์โลตัส จ่ายผ่านเคาน์เตอร์เซนเพย์พาวเวอร์บายบุญเติม จ่ายผ่านเคาน์เตอร์บุญเติมบิลเพย์เมนต์จ่ายเป็นธนาณัติณที่ทำการไปรษณีย์พร้อมแบบส่งเงินสมทบหรือสปส 1-11 ถึงสำนักงานประกันสังคม กรุงเทพมหานครพื้นที่จังหวัดสาขานะคะ กรณีจ่ายผ่านธนาณัติแนะนำให้สอบถามเจ้าหน้าที่ด้วยว่า สั่งจ่ายที่ทำการไปรษณีย์ใด 3. หักจากบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ 7 ธนาคารนะคะ ก็จะมีธนาคารกรุงศรีอยุธยาไทย ธนาคารไทยธนชาต ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารออมสิน ธนาคารไทยพาณิชย์ และธนาคารกรุงไทยนะคะ กรณีชำระเงินสมทบด้วยวิธีหักผ่านบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ธนาคาร สามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มหนังสือยินยอมให้หักเงินนะคะ จากบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้ประกันตนมาตรา 39 ได้ที่เว็บไซต์ www.sso.go.th ได้ที่เว็บไซต์ประกันสังคมนะคะ หัวข้อดาวน์โหลดแบบฟอร์มกองทุนประกันสังคม และยื่นต่อสำนักงานประกันสังคมทั่วไทยนะคะ ยกเว้นกรณีหักผ่านบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารออมสินขอรับหนังสือยินยอมให้หักเงินจากบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้ประกันตน ได้ที่ธนาคารสาขาที่เปิดบัญชีนะคะ อัปเดตจากประกันสังคมนะคะ ผู้สมัครมาตรา 39 สามารถสมัครออนไลน์ผ่าน e-Service ได้ด้วยตนเองกับ 5 ขั้นตอนง่ายๆนะคะ